ไอ้เหี้ยที่ชุบหมดแล้ว พี่เติร์กที่ชุบหมดแล้วพี่
ฮัลโหลครับ
พี่ไม่ได้ไปต่อ
เด้งไปเด้งหน่อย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 
ฮัลโหลใครเหลือที่ชุบ
กูช่วยไปกินกูช่วยไปกินกูช่วยไปกิน เออเวทรอแป๊บนึงแข็งใจไว้
ก่อนรีเพื่อนก่อน ใจใจ
ไอ้เหี้ยตาย ต้องเอาไว้ยังไง
เมื่อวานผมเล่นผมตีไม้ยัดมั่วเลยอ่ะ
มีแข่งอย่างเดียวคลาสสิก
ผมวิ่งไปแผงหน้าแล้วผม
เฮ้ยเขาขยับแล้วนะเขาขยับแล้วนะพี่
เขา
มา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 
มามามาเนิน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 แดกเนินโอ้ยเขาเขาข้าง
ไปเข้ามาเข้ามา
โอ้ยเชี่ยปืนดำ
รออีโมหน่อยรออีโมหน่อยกินยากันรออีโมหน่อยฮัลโหล my friend
เพื่อนเล่นดีๆเพื่อนเล่นดีๆตายสองเพื่อนตายสอง
ตายสอง เพื่อนหน่อยดิ ไอจี
จีขึ้นมารู้
ตา สวย
พี่พี่พี่หาแล้วนะชุบพี่หาแล้วชุบพี่หาแล้ว
เฮ้ยไม่นี่วะ
สวยสวยพี่เล็กสวยมากพี่
พี่หาแจก
ไม่เป็ดนะ
ผมได้พี่บ๊อบ
กูชุบใครอะหัวด
กันเลยมาติน
ให้กูชุบพัดให้กูชุบพัดให้
สวยตาตาขัด
มาติน
ช่วยพัดยัง
กันเลย
จีเปลี่ยนมีด
ช่วยพัดนะกูช่วยพัดนะ
เป็นแล้ว
เจเคเป็นมีดนี่
เป็นมีดหน่อยถ้าใครมีมีดอ่ะ
มึงตีหัวกูกูต้องตื่นขึ้นมาชุบมึงคิดดูเดียว
โทษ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 เดี๋ยวให้
ไงพี่สุดนะ
สวยไม่ไม่ไม่กูตีติดกำแพงมันดีเลย
สุดจัดพี่สุดจัด
เฮ้ยเฟิร์นมันอ่ะ
เอา
หนอนกูหนอน
เขาเขาไหลลงไปบ๊อบ
รออยู่ข้างบนนี่ไง
ได้ปุ๊บผมได้ให้
เอามีดเลยก็ได้
ไม่เข้ามีดออก
ตาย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 
ก็บอกให้มา
จะตีกันเลยทำไม
ไม่ได้บอกบอกว่าแคน
ก็พี่บอกให้ผมแคนแล้วพี่จะแคน
ไม่แต่มาตินพูดต่อว่าชุบเป็ด
มีใครรู้
ไม่ก็บอกชุบไปแล้วไงเพื่อนก็เลยจะ
เออไม่ฟังตินเลยอ่ะไม่ฟังตินเลย
ฟังแล้วฟังแล้ว
ไม่ฟังตินเลย
แต่ตินบอกว่าชุบเป็ดผมเลยแคน
ก็บอกเพื่อนไง
ไวเบเสร็จแล้วสีเสร็จเสร็จไวเบนะอุ้ยที่งั้น
เสร็จแล้วสี อ่าเงินม่วงปะ
เหล็กไม่ได้ เออแต่เขาพกเงินแดงเขาพกเงินเขียวบานเลย ไอ้เหี้ยแต่ปล้นไม่ได้ไง ใจก็อยากหยิบแต่หยิบไม่ได้ เนี่ยมึงดูดิ เหี้ย ปล้นไม่ได้เครื่องทำเนี่ยของเกาะห้าสิบเนี่ยไอ้เหี้ย
ได้เวลาจอมโจรแล้วปะ
แย่แล้ว
อันนี้น่าจะครับอ๋อที่ทำกระสุนอันนี้ทำกระสุนของทำกระสุน
เขาพกของ
เงินแดงไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ของฟูเนี่ยแต่ละคนเนี่ย ไอ้ก๊อปปืนบวกสี่เนี่ย
ไม่ไม่มีที่งัดหรอวะ ไม่เจอที่งัดเลยวะ
เจอเจอผมเจอที่งานเราได้แล้ว
บ๊อบบ๊อบให้หมอชุบนะ
อืมจบเลย ทีมชอบใช้อยู่ตอนนี้ เราเสร็จแล้วเหรอ
เขาจะไปบุกกันพี่
ไม่มีใครเฝ้าเป๊ปเลยเหรอ
เสร็จหรือยัง
ยังอยู่เพื่อนเมื่อกี้วิ่งไปช่วยไงเลยช้านิดหนึ่งแค่กองเงินเล่าเพื่อน ตัวก็พอเดี๋ยวกูวิ่งออก
เฮ้ยอันนี้พี่ได้ยินเสียงผมไหม
ได้ยินมาติน
มาตินไปบุกก็ได้มาตินไปบุกก็ได้เดี๋ยวพี่เฝ้าเอง
ผมอยู่
ไม่มามามาด้วยกัน
ใช่เหรอ
สองสามคนก็พอ
หนาไปเลย
ได้ไปก็ได้
จางจากบุรีจากกาที่กาตาตาเตย ได้ เป็นภูฝรั่ง มันแคนเก็บได้ปะ
ไม่ได้มั้งไม่รู้ไม่ได้ไม่เคยลองให้ลองล่ะ แคนแคนกด X คือแคนเลย สไลด์ออก ไปย่อเอา
ไว้หน้าพี่พี่จะได้กดทองด้วย ไว้ข้างเงี้ยเหรอ ใส่กลางเงี้ยเหรอ มาเนี่ยมั้ง คิดดูตื่นก็สายรีบอาบน้ำมาขึ้นสตรีมผมยังไม่แห้งอ่ะโอ้ เดี๋ยวจบโลแล้วฟื้นขึ้นมาไง พอดีฟื้นมาจากความตายเนาะ เอ้ย ถุงเงินสามกลับไปจุด
ไม่ได้เล่น safe F สามไม่ได้เล่น safe ขาด
แม่โดนแทงตายหรือเปล่า
เป็นไปได้ นี่มันหลบหนีนี่มันหลบหนีแปลว่ามันวิ่งออกวงเว้ยแต่มันไม่ได้เล่น safe
มันแค่เอาของแค่นั้นหรอมั้ง
เอฟ สาม น่าจะวิบาก
มึงลอง
F เอฟ สอง
ใครขับมาวะ
แต่มีเสียงรถมานะ
กูแคนได้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าไม้ตีนเข้าก่อนถ้าปากหลามพี่เข้าให้ก่อน เองเข้าก่อนเลยก็ได้เองเข้าก่อนเลยไม้แรกก็ได้จบจบไป พี่รอเองตีซีแทงกัน อ๋อน่าจะเป็นจีเหล็กปะ
ไม่แน่ใจ
ใครมาปะ
ทีเอก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรนิ่มเลยนะว่า
เออเมื่อกี้แก๊งอะไรมาบุกวะ
ไม่รู้ว่าดูไม่ทันแก๊งสีน้ำตาล
แก๊งที่เหรอวะ
เฮ้ยโทษเพื่อน
อะไร
ขอยาปั๊ม สิบอัน
มันเป็นปั๊มเล็กนะ
เออ ยาปั๊มสิบอันแล้วก็ปั๊มเล็กนี่โคตรขอบหมายความว่าไงวะ
คือปั๊มม่วงอ่ะ
ก็เหมือนเท่ากันใช่ปะล่ะ
เออ
เกาะสามตัวยาปั๊มอีกอันหนึ่ง ว่างๆกิบไปหน่อย
สิบห้าวิ
ที่ชุบเออที่ชุบแดงใช่ปะขอสามอัน
ใช่ ชุบกูล้นตัวตอนนี้ไอ้ชุบไม่ได้
เอ้ลิกกี้
มึงไปช่วยเพื่อนวิบากเลยนะ
เออเออเดี๋ยวเนี่ยมันก็มากูเนี่ยกูต้องลองเนี่ย
ไปเลย มึง drop กูตรงหน้าสะพานก็ได้กูต้องเก็บของหลายอย่าง
ไม่ก็อยู่ข้างนอกไปเลยอยู่นอกวงไงมันตีไม่ได้อยู่แล้วนี่
ได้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  มาตีเราที่ชูไหมลูก
เต็มเลยพี่เป็ด เดี๋ยวสามอัน
กอแดงเอาไหม
ได้ ที่ชุบคาสอง
ลิกกี้ฉันอยากเล่นเลดเอ็ม
เราไปเล่นวิบากนะเอาวิบากออกละ ไม่ใช่ไม่ใช่วิบากไม่ใช่วิบาก เอฟ สอง ของเราวิบาก เอฟ สาม
ก็มันร้องเป็นไงวะต้องจุกรีบ ฟาตาตาฟาเตอร์อะไรคืออะไร
นี่คือเพลงอะไรเนี่ย
เป็นพัวฝรั่ง จุกเงินแล้วกูจะกลับไป
อ๋อได้ยินได้ให้พัวฝรั่ง
เอ้ยมันมัน
ตกมันไม่ได้เล่นเซฟ
ไม่แต่มันกุญแจมันหายไปแล้วนี่
เอาถุงเงินมันตก
เออถุงเงินตกครับ
เหลือวิบากธนาคารเดียว
ใช่ใช่วิบาก
ให้แครอททุกวัน ฉันเปลี่ยนฉันเปลี่ยนม้าแล้วนะ ม้าตัวนั้นพยศเนี่ย
กูคาดว่าไปถึงน่าจะต้องชูเพื่อนยับยับอ่ะ สู้ๆกันเดี๋ยวกูลงไม่ได้เดี๋ยวกูขับรถไปมึงไม่ต้องล็อกรถนะเดี๋ยวกูขับไปเลเบลเดี๋ยวกูขับกลับมา
แจ้งละหมดยังเหอะไอ้เหี้ย
กูว่าน่าจะหมดว่ะถ้าถุงเงินตกรัวๆนะแก๊งเราไม่น่า ไม่รู้เรื่องนี้
ถ้าตายหมดไม่เข้านะ เปลืองของ
ก็ดีนะ
เปลืองของเพื่อนไอ้เหี้ยฟื้นขึ้นมามันก็เป็น ยี่สิบต่อสองเนี่ยไอ้เหี้ยถึงกูชุบขึ้นติดขึ้นมาเก็ตปะ
อืม
แต่ถ้าไปสี่คนอย่างเงี้ยอะไปสี่คนกูมีปืนหนึ่งอะชุบสามคนรวดอะไอ้เหี้ยมันก็ยังมีโอกาสเลยแต่ถ้าเป็น ไม่ไหวต้องดูอะว่าแอบปล่อยได้ปะ
ดูขอบข้างเผื่อมีใครตายขอบข้างไว้
รถแก๊งเราอยู่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวกูไปดูอ่ะมึงไม่ไป
ขอบซ้ายรถแก๊งเราอยู่ฝั่งซ้ายปะ
แก๊งกูอยู่ไหนอ่ะ อันนี้มัน เอ ที อาร์ อ๋อ นั่นแน่ เฮ้ยเฮียปั๊มปั๊มยาไม่ลงไอสัตว์ เดี๋ยวไปเล่นในไฟเดี๋ยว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 
กองชุบไหม
มีมีมี
สามสองศูนย์สามสองศูนย์
เนี่ยชุบเนี่ยก่อนเลยเนี่ยใครเนี่ยไอ้ตะใครนี่ใครเนี่ย ไม่ใช่แก๊งกูนี่หว่า อุ้ยเฮีย กูไม่น่าบูทยาวเลย กูบูทยาวทำไม
ชุบพี่ป๊อปนะ
กูบูทยาวทำไมช็อตที่สองไม่ได้บูทยาวเลย
พี่ป๊อปแล้วพี่พี่อ่าน
สวย
สวยชิโร่เดี๋ยวพี่พี่แคนให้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 เดี๋ยว พี่ชุบอีกคนละพี่ชุบพี่ชุบละพี่ชุบเวทละ
เฮ้ยเพื่อนมันชุบฟรีตรงเสา
พี่พี่ปั๊มจะหมด
อย่างเยอะเลยเฮียตรงกู กูล็อกใครก็ไม่รู้กูล็อกใครก็ไม่รู้ เฮียปิงโดน ไอ้เฮียชุบฟรีจัดเลยไอ้โหไอ้เฮียไม่กินโซนไม่ได้วะไอ้
หน้าเนี่ยธนาคารอ่ะ
โอ้โหใครเขาชุบมายืนเหม่อวะนะ
คุณปดีเกิด
ชูพิโซยัง ชูพิโซแล้วชูพิโซแล้ว
ชุบอยู่ชุบอยู่พี่แคนเซิลเลยพี่แคนเซิลมากันผม
เรียบร้อยหันหลังให้หวานเจี๊ยบ
ประการ
ชุบพี่พิงค์อยู่นะไอ้มีกางเกงขาวอยู่ตรงพี่พิงค์คนหนึ่งอ่ะหน้าประตูอ่ะชุบไปเลย
โอเคโอเค
ชุบกางเกงขาวเลย
เสียเด้งดิเสียเด้งดิใครตายเด้งดิเสีย
อารวาส
ชุบกางเกงขาวหน่อย
อารวาส
พี่บ๊อบอ่ะชุบพี่บ๊อบหน่อยดิ
ชุบต่อชุบต่อชุบต่อ
ชุบบอล
คานได้หน่อยดิจันคาน
พี่กันผมหน่อย
ชุบหมด
ผมตาย
อะไรอ่ะทำไมโดนอีโมนง่ายจังวะ
เอาชุบเยอะ
ดูดิไอ้เหี้ย
เราต้องเราต้องชุบไอ้เหี้ย
ข้างหน้าข้างหน้า
ชุบเพื่อนด้วย
ลีลีลีบนเสาได้ดิมึงพยายามปีนขึ้นเสา
ที่ชุบหมด
โอ้ขอหน่วย ลื้อด้วย
ใครตาย
คนลื้อไอ้เหี้ยที่ชุบหมดแล้วพี่เติร์กที่ชุบหมดแล้วพี่
ฮัลโหลครับ
พี่ไม่ได้ไปต่อ
เด้งไปเด้งหน่อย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 
ฮัลโหลใครเหลือที่ชุบฝากด้วยนะ
ยาก็ไม่มีที่ชุบก็ไม่มี
พี่เซิร์กพี่เซิร์ก
เล่นไปพี่เล่นไปเล่นไปสวยชุบขึ้นมาดิชุบขึ้นมาดิใครตายเด้งดิเทสเทสสวยสวยไหนชุบเองชุบเองชุบเองโตเจ็บตื่นเพื่อนไปเล่นไปเล่นไป
ใครมีที่ชุบตื่นมาหน่อย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดดิไล่เปลี่ยนตัวชุบดิกลับมากลับมาเล่นกับกับเพื่อนกับนี่มันปิดชุบหน่อยปิดชุบหน่อย
ปิดยังครับปิดยังครับปิดยัง
อยู่อยู่ให้กันหน่อยกันหน่อย
ปิดกันดิปิดกันดิปิดกันดิ
กันหน่อยกันหน่อย
มาชุบด้วยมาชุบต่อมาชุบต่อต่อมาชุบต่อตายเลยตายเลยมาชุบต่อไม่ตายบ้าไม่ตายบ้าชุบเด้ชุบเด้
วิไอ้เหี้ยมันตีหัวกูได้ยังไงวะไอ้เหี้ยตัวมันหายไปแล้วน่ะแต่คนเนี่ยไอ้คนตีหัวกูมันไปไหนวะมันหายนารูโตะไปเลยน่ะ
ตายพี่ตาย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 พี่พี่ชุบหน่อยผมผมเอดีหมดแล้ว
พี่หมดแล้วน้อง
โอ้โหหวานเจี๊ยบ
ตายตายพี่เอดีผมหมดพี่
เด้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 ไปไปเลยไป
ขอคอนเด้ง
รีวินเทอร์นะรีวินเทอร์นะ
กล่องหมดพัด
ตายตายพี่ตายชุบหน่อยฝาคอนพี่
กล่องหมดกล่องหมด
ดีหมด
เล่นเลยเล่นเลยเล่น
ได้ได้เล่น
เฮ้ยพี่เป็ดการผมหน่อยดิ
ที่อาร์มัน
ใครมีดีชุบอีกฟอคอนใครมีดีชุบอีก
บอกคนเคยมีรีรีชุบอีกชุบอีก
พอคอนเด้งอีก
พี่เด้งเป็น
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเล่นก็เกินนะเล่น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 
ของกูหมดหมดแล้วอ่ะแป๊บนึงนะ
ไอ้เหี้ยที่ชุบไม่มีหมด
มาของผมมาวิ่งมาหาผมหน่อย
ไหนเวท
เลขเลขเลข
ชุบสิ่งชุบสิ่ง
สี่หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดน้องสี่หนึ่งเจ็ดมามามา
ไปไปพี่ไปชุบดิผม
โอเค
ตีไว้ตีไว้ตีไว้
คนหน่อยปืนหน่อยปืนหน่อย
ไอ้พัดไอ้พัดไอ้พัดกูชุบมึงนะพัด
เก็บตัวชุบตรงเสาหน่อยพี่
กูชุบนะกูชุบนะกูชุบนะใส่หน้ากากฮัลโหล
เฮ้ยคือตื่นตื่นมาชุบเพื่อนต่อตื่นตื่นมาชุบเพื่อนต่อหน่อย
ชุบแล้วเอ้ยเอ้ยแป๊บนึงเลขอะไร
กูต้องรอด
เอ้ยเดี๋ยวไปไล่ชุบต่อเชียช่วยกันลี
ไอ้เวทที่ชุบกูหมดที่เวทไอ้เวทชุบกูหมดกัน
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วกูจะ
พี่พี่บ๊อบ
ให้เนี่ย
พี่บ๊อบที่เดิมที่เดิมพี่บ๊อบ
กูโอ้โหไอ้สัตว์
พี่ตายพี่ชุบหน่อย
สวยพี่บ๊อบเดี๋ยวชุบพี่เดี๋ยวพี่เรียกนะผมชุบพี่หนูบ๊อบ
มาชุบเพื่อนต่อตื่นมา
ห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าเองห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งไอ้เหี้ยกูกันเพื่อนได้อยู่
ที่ชุบกูจะหมดอีกแล้วนะ
ไปไปก่อนสะพายเวทไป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 
ผมชุบแล้วชุบพี่บ๊อบแล้วพี่ผมชุบพี่บ๊อบแล้วพี่บ๊อบ
โอเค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 ชุบกันหน่อย janangkaan ใครมีที่ชุบเด้งดิ
ไอ้ชุบชุบเสาหน่อยดิชุบที่เสาดิ
เพื่อนต่อนะ
โอ้ยชุบหมด
ตายไหมเนี่ยตายเลี้ยงศพพี่
ข้างหลังไป
ชุบไม่ได้
กูช่วยไปกินกูช่วยไปกินกูช่วยไปกินเออเวทรอแป๊บนึงแข็งใจไว้
ก่อนรีเพื่อนก่อนตายใจ
ไอ้เหี้ยตายเกิดเกิดเกิด
ตายตายตายอีกตายอีกชุบตาย
การชุบอะมันต้องชุบเงียบ
ตายชุบตาย
บ่งอะไรไม่ได้บ่งเลยชุบเงียบ
ไอ้นี่หาเด้งศพหน่อยไอ้หาเด้งศพหน่อย
ชุบเงียบไอ้เหี้ยชุบเงียบจริงใช่เหรอเมื่อกี้นี่กูเห็นไอ้เป็ดไม่ใช่เหรอนู่นไงไอ้เหี้ยสองตัวสองตัวด้วย
ใครของแน่นก็เอาไปอ่ะ
ไอ้มึงเล่นโซนเดียวกันก่อนเลยที่อาร์ที่อาร์เล่นโซนเดียวกันก่อน
เด้งหน่อยเด้งหน่อยเด้งหน่อย
ชุบไปเซลแล้วนะชุบไปเซลแล้วนะชุบไปเลี้ยงต่อ
มึงรีบอีกดิเจสมึงรีบอีก
มึงเล่นด้วยกันก่อนมึงเล่นด้วยกันก่อนมึงเล่นด้วยกันก่อนมึงอย่าเพิ่งไปโดนลุมเยอะมึงอย่าเพิ่งไปโดนลุมเยอะมึงเล่นด้วยกันก่อนเล่นด้วยกันก่อนเล่นด้วยกันก่อน
ไกลไกลไกล
มึงเคลียร์ตรงกลางก่อนเลยมึงเคลียร์ตรงกลางก่อน
ค่อยๆเคลื่อนไปค่อยๆเคลื่อนไปค่อยๆเคลื่อนไปข้างบนนะกูอยู่พวกข้างบนนะ
ไม่คุ้ม เสื้อขาวแก๊งอะไรพี่ เอทีอาร์ มันโดนเกินไปแล้วแต่มันมีคนชุบผิดมั้ง แล้วมันก็ชุบเนี่ย เอทีอาร์ไม่ได้มีอะไรเลย ดูดิ
จะตาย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 
ไฟไม่แข็งเอทีอาร์หัวนิ่มจัดเลย
ตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วเปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีด
แค่มี dagger มีสนับมีปืนบวกห้าก่อนเฉยๆเจ้าของเท่า
มาเล่นในธนาคารดิมึงมาเล่นในธนาคารดิเนี่ยมาดิมาดิมาดิ
ไม่รู้สึกอะไรเลย ไอที่อาไม่มีอะไรหรอกผมพูดเลยมันนิ่มเลยไหมเพราะถ้าถ้าถ้าปลูกอันจริงๆอ่ะ
ยังไม่หมดครับข้างในข้างในยังไม่หมดข้างในยังไม่หมด
ไม่มีอะไรเลย ดูไฟก็รู้แล้ว งัดร้านอย่างเงี้ยแม่งมาสิบคน
พี่กระเป๋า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 พี่ กระเป๋า
ตัวเขาเป็นไรอ่ะ
ตัวกระเป๋าไปไหนแล้วอ่ะเอ้าตัวกระเป๋า ใช่ตัวกระเป๋าไม่ใช่คนนี้ตัวกระเป๋าคนอื่น
แป๊บนึงว่ะไอ้เหี้ย ที่ชุบหมด แต่ว่ามีสีม่วงอยู่ไงให้น้องชาย
เฮ้ย
ฮัลโหลมันงัดเสร็จยัง
น่าจะหมดแล้ว
เข้าก่อนมั้งแล้วตายหมดแล้ว
จบเลยจบเลย
แต่เป็นคนไอ้นี่เฉย
ได้ของแล้วนะได้ของแล้วพี่ดาวออกเลย
ครับ
ๆก็นอนไม่หลับช่วยเบื้องหลังสักทีได้ไหม ละมันคิดถึง notice one ก็ไปที่งานอยู่พระชัว
เออเอาขวาไปเอาขวา
อืมของเท้าก็โดนเลยเทหมดอยู่แล้วไม่ไม่ได้น่ากลัวเลย
จุ่มนู่นนะของจุ่มนู่นนะ
เจ็ดพอแล้ว
จุ่มน้ำฟ้า
รอบรอบแรกมึงชุบกูใช่ปะกูเป็นซอมบี้ทำเหี้ยอะไรไม่ได้
ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยแต่เมื่อกี้นี่กูโดนถีบมาทีหนึ่งแล้วตัวแม่งเซแบบปั๊มยากลมก็ไม่ได้ ตัวแข็งเลย
ลำเกินมันอะไรไม่รู้มันแหลกกันไปหมดรถอยู่ขวารถอยู่ขวารถอยู่ขวา
ใช้ชีวิตด้วยกัน
เฮ้ยร้องเพลงด้วยเหรอ
ไม่อ้าวรถเราอยู่ไหนวะเอ้ยมึงจอดกันยังไงเป๊ปมึงโอ้โหมึงมึงไหนอะรถ
นี่รถชนปั๊ม
โอ้โหไอ้เหี้ยจอดไกลเหี้ย
เพื่อนกูเข้าไปไม่ได้มันแหลกมันแบบภาพกระตุกกระตักกระตุกกระตักกระตุกกระตักเลยกูเลยจอดตรงนี้แล้วกูวิ่งเลย
มีดไม่ออกเลยเหี้ยชุบเป็นหมอเลยสัตว์
ตะกี้